สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ชมใน Facebook Fanpage แล้วก็ในช่อง YouTube Channel เลยนะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 นะฮะที่เห็นอยู่นี้นะอันนี้คือแผ่นดวงพิชัยสงครามที่ผมทำให้กับทุกท่านที่ติดต่อมาทำดวงพิชัยสงครามนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาทำแผ่นดวงกันก็ขอบุญบารมีที่ทุกๆคนได้สร้างมาและที่ผมได้ทำมาแล้วก็ขอบคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาผู้ที่ทำแผนดวงกับผมนี่นะให้เจริญรุ่งเรืองนะครับคิดถึงเงินก็ให้ได้เงินคิดถึงงานก็ให้ได้งานนะครับในช่วงเวลาที่ตกระกำลำบากอย่างเงี้ยหรือช่วงเวลาไหนที่ดวงตกก็ขอให้แผนดวงนะครับเนี้ยช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ทุกท่านเนี่ย แคล้วคลาดปลอดภัยในยามที่ดวงดีอยู่แล้วก็ให้ดวงดียิ่งๆขึ้นไปนะครับเอาละท่านไหนที่ยังสนใจนะครับทำแผ่นดวงพิชัยสงครามก็ติดต่อกันมาได้นะครับทาง QR code ที่ผมโชว์ไว้ตลอดทั้งคลิปนะครับ ค่าใช้จ่ายจริงๆไม่ได้เยอะ 2,890 บาทเป็นแบบวิชาโบราณเก่าๆนะที่อยากให้ทุกคนได้ทำกันนะครับเอาละสำหรับ ไตเติ้ลวันนี้ก็คงมีเพียงนี้เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมกันดีกว่าครับสวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยฟังคลิปนี้ไม่ต้องตกตกใจนะผมจะบอกให้ว่า โอ้โหไม่มีดี <laughs> คือดาวมันเสีย หมดเลยก็ไม่ได้หมดหรอกมันครึ่งนึงอ่ะแล้วมันเสียโดยสภาพของมันด้วยนะมันไม่ได้เสียเพราะดวงเราด้วยนะครับคือสภาพดาวมันเสีย12ราศีกระทบหมดเลยออกมาในภาพที่ไม่ดีทั้งหมดนะครับงานนี้ จะดีร้ายมากแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่พื้นดวงกันเลยอะว่าพื้นดวงของใคร เข้มแข็งกว่ากันนะครับทีนี้เราอยากรู้ว่าพื้นดวงเราเข้มแข็งพื้นดวงเราอ่อนแออันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นเนี่ยจะต้องมานั่งดูดวงกันคือเราจะไปดูกับใครก็ได้ดูกับผมก็ได้ดูกับคนอื่นก็ได้นะครับแต่ดูกับผมเนี่ยก็จะมีวิธีการพยากรณ์ที่ค่อนข้างจะแบบใหม่นิดนึงคือผมจะเป็นคนสไตล์ใหม่อะนะครับอายุผมก็ไม่เยอะอะหน้าตาก็ยังดี <laughs> ก็จะเป็นสไตล์ใหม่หน่อยนะครับไม่ค่อยเหมือนแบบรุ่นเก่าๆเวลาเขาทำนายผม จะมอง มันจะไม่งมงายอ่ะก็จะมีเหตุผลที่มาที่ไปให้ในแต่ละดวงแต่ละดาวนะครับ ไม่เสียเวลาดีกว่าเดือนนี้ ดาวย้ายเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนไม่ไปไหนนะก็จะมีแค่3ดวงที่นิ่งๆนะครับก็จะมีเสาร์ราหูและพฤหัสนะครับเรามาเริ่มต้นที่ดาวพระเสาร์กันดาวพระเสาร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนอรินะครับตอนนี้โคจรเรือนอริเป็นเกษตรนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีนะคืออุปสรรคปัญหาทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่ไม่ได้ทำให้เราเกิดความเดือดร้อนไม่ได้ทำให้เราเกิดความกังวลใจเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะแก้ไข แต่ต้องใจเย็นๆนะครับยิ่งเป็นปัญหาใหญ่เท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ เพราะความเป็นสิงห์ด้วยแหละความเป็นสิงห์เนี่ยไม่ค่อยกลัวปัญหานะโอ้ยสู้กล้าสู้นะครับ แบบเล็บเขี้ยวนี้เต็มเลยนะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ปัญหาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยผมว่าขอให้มันมาเถอะ มันจะยิ่งเกิดผลดีกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับต่อไปดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะเรื่องงานเนี่ย จริงๆก็ต้องบอกว่า ไม่ถือว่าดีหรอกแต่ว่า มันมีทั้งดีทั้งเสียเอางี้ดีกว่าในทางที่ดีเนี่ย ก็มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมีความท้าทายเกิดขึ้นมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงาน ผลงานมาจากปัญหาผลงานมาจากความ ลำบาก <laughs> ผลงานมาจากความเดือดร้อนนะครับแล้วปัญหาทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นคนก่อด้วยคือมันมาของมันเองอ่ะโอ้มาแบบเหมือนถูกหวยเลย <laughs> มาเต็มเลยนะครับ อะไรประมาณเนี้ย คือชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านไหนเนี่ยที่พื้นดวงชะตาการงานไม่ค่อยดีเนี่ย ปีนี้ เรื่องการเปลี่ยนงานโยกย้ายงานหรือถูกออกจากงานเนี่ยสูงนะแต่ถ้าท่านไหนเนี่ยดวงการงานของท่านมั่นคงเข้มแข็งดีโดยพื้นเลยนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้พิสูจน์ตัวท่านเองแสดงผลงานเขาเรียกว่าแสดงศักยภาพดีกว่าได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เกิดผลงานตามมาในภายหลังนะครับเพราะพระเสาร์ก็เดินอยู่ในอริเป็นเกษตรก็เดินดีอะอุปสรรคปัญหามาผมว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็อีกดวงหนึ่งที่อยู่กับที่ก็คือดาวพฤหัสเลข5ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและมรณะโคจรเข้าอยู่อริอยู่กับพระเสาร์เลยนะครับ เรามาระวังเรื่องหนึ่งแล้วกันพฤหัสเดินอยู่เนี่ยเป็นนิจชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ2 เดือนนี้ตุลาและพฤศจิกายนจะทำอะไรก็ตามแต่ระมัดระวัง เชื่อคนอื่นง่าย มีเจอคนมาพูดจาดีมีเหตุผลทำให้เรารับฟังเชื่อถือแล้วโดนเทในภายหลังโดนแกงว่างั้นเถอะนะครับก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน2 เดือนนะ ตุลาและพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้มีดาวย้ายหลายดวงแต่ไม่กี่วันเพราะว่าดาวจะย้ายพร้อมๆกันนะครับวันที่3ตุลาคมดาว พระศุกร์ย้ายดาวพระศุกร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนสัจฉะสัจฉะคือกลุ่มเพื่อนสังคมนะครับและกัมมะการงานโคจรเข้าพันธุชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ สัจฉะเข้าพันธุเนี่ยมีโอกาสที่ท่านจะได้รับการมาเยี่ยมเยียนจากเพื่อนนะครับเพื่อนร่วมงานหรือมีงานมาถึงบ้าน <laughs> แบกงานกลับมาทำที่บ้าน จะ work from home อีกไหมเนี่ยคงไม่ก็ไม่แน่นะดาวมันเดินไม่ค่อยดีแบบเนี้ยเดือนตุลาคมผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> เรื่องโรคระบาดอ่ะมันดวงมันเดินไม่ดีแบบนี้มันกระทบหมดอ่ะรวมไปถึงกระทบประเทศเราด้วยนะก็ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมพยากรณ์ไหมนะครับแล้วก็ต่อไปในวันที่18ตุลาคมนะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะ ดาวประจำตัวโคจรเข้าสาชะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ผมว่า เรื่องสังคมเรื่องเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย มีโอกาสนะที่ท่านจะได้ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เป็นนิดด้วยเนี่ย มั่นใจในตัวเองแล้วกันพยายามเชื่อตัวเองนะครับเป็นที่ตั้งอย่าไปเชื่อคนอื่นเยอะดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในกัมมะการงานไม่ค่อยจะสู้ดีพฤหัสเป็นนิดเนี่ย พฤหัสก็มาเป็นนิดอยู่ในเรือนปุตตะอีกเนี่ย จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ก็ ต้องระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นน่ะเดือนนี้ยังไงยังไงซะ โทษทีพฤหัสเป็นนิดอยู่ในเรือนอรินะครับ เดือนตุลาคมเนี้ย จะฟังคนอื่นก็ฟังหูไว้หูเชื่อการตัดสินใจตัวเองเป็นที่ตั้งจะดีกว่านะครับ แหมแต่จริงๆเป็นไปได้เดือนนี้ให้คนอื่นเขาตัดสินใจไปเถอะเราเองแบบ งดตัดสินใจอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับผมว่านะมันในช่วงที่ดวง เราไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่อ่ะถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไฟท์เป็นคนสู้นะแต่เดือนนี้ก็คงต้องวางไว้บ้างนะครับตุลาคมนะแล้วก็วันที่21ตุลาคมนะครับดาวพระอังคารย้ายนะครับดาวพระอังคารคือดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภะนะครับพันธุคือบ้านหรือญาตินะครับสุภะคือชื่อเสียงความสำเร็จนะหรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ได้โคจรเข้าสาบเข้าเรือนสาชะเป็นประเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยผมว่าดูท่าทางแล้ว กระไดไม่แห้งอะ ไม่ท่านไปเยี่ยมคนอื่นอะคนอื่นก็มาเยี่ยมเยียนท่านนะครับแล้วก็ ดูแล้วอาจจะแบบมีเรื่องปัญหามีเรื่องวุ่นวายตามมาให้ด้วยนะ คือวุ่นวายไหมคงไม่ถึงขนาดกับวุ่นวายแต่ว่าคงเป็นปัญหามาให้เราต้องมานั่งแก้ไขแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วในวันที่30ตุลาคมนะครับดาวย้ายพร้อมกัน3ดวงเลยนะครับคือดาวพระศุกร์ก่อนนะดวงแรกนะพระศุกร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนสาชาและกัมมะนี่ย้ายรอบที่2แล้วเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ เป็นมหาจักร ตรงเนี้ย ผมว่า อะไรหลายอย่างคงดีขึ้น ปัญหาที่เดือนนี้จะเจอ เพื่อนร่วมงานการงานที่เอาเรื่องแบบมาเซอร์ไพรส์ให้เราต้องมาปวดหัวอะไรเงี้ย สิ้นเดือนน่ะ30ตุลาคมอ่ะเราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วมองเห็นรูปธรรมของผลงานตัวเองนะครับอาจจะทำให้เรามีผลงานงานนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปดาวพระพุธนะครับเลข4เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและลาภะกระดุมพระก็การเงินนะครับลาภะก็คือโชคลาภเข้าไปอยู่ในสาชะเนี่ยตรงเนี้ยมีโอกาสได้ ผลงานที่ดีนะและมีโอกาสสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับจากปัญหาจากเพื่อนจากคนอื่นที่แบบเข้ามารุมเร้ากับเรามากมายเต็มไปหมดเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายดาวที่จะย้ายก็คือดาวพระเกตเลข9นะครับโคจรเข้าลาภะตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงให้โชคคอยคุ้มครอง ตัวเรานะครับ ให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้นะครับ จริงๆอะพระเกศก็ต้องดูดวงส่วนตัวแหละว่าแต่ละคนพระเกศเข้มแข็งหรือพระเกศอ่อนแอนะบางคนพระเกศเนี่ยย้ายที่ไรส่งผลไม่ดีเรื่องนั้นนะ แต่ก็น้อยคนนะอันนี้มันก็ต้องดูดวงกันแล้วก็แบบต้องพูดคุยกันมีการเช็คกันก่อนพระเกศของเรามันดีไม่ดีนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งดีกว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างกับดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 นี้นะครับผมจะเปิด10ใบ10เรือนชะตานะครับใบที่1นะครับเป็น6ไม้เท้านะครับใบที่2นะครับเป็น2ดาบนะครับใบที่3นะครับเป็นKnight of Cups นะครับอัศวินถือถ้วยนะครับ ใบที่4ครับเป็นTower ครับ ใบที่5ครับเป็น Death ครับไอ้ตายแล้วใบที่6นะครับคือ7ดาบนะครับ เรื่องราวเพียบเลยว่ะใบที่7นะครับเป็น King of Swords นะครับ ใบที่8นะครับเป็น9เหรียญนะครับ ใบที่9นะครับคือ King of Cups นะครับ ใบสุดท้ายนะครับ เป็น5ไม้เท้านะครับเรื่องงานแน่ๆแล้วปัญหาเพียบเลยเรื่องงานเดือนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะกล้องมาซูมที่ไพ่แล้วมาคุยกันต่อครับ เอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะโอ้ยเนี่ยบอกเลยนะไพ่แบบเนี้ยหายากนะที่จะมาเจอแบบมาอยู่คู่กันนะครับแหม เป็นไพ่ร้ายนะครับที่นานๆโอกาสจะได้เจอกันทีไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย <laughs> ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะตัวท่านเองเนี่ยนะครับยังคง บอกว่าท้าทายนะท้าทายกับปัญหากับอุปสรรคนะแล้วผมบอกเลยนะเดือนตุลาคมเนี้ยยังมีเรื่องท้าทายอีกเยอะเลยดูเด็ดเต็มไปหมดเลยนะครับก็เก็บความมั่นใจของตัวเองไว้นะเอาไว้แบบสู้กับปัญหานะแล้วก็คงจะชนะกลับมาได้นะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรแต่เดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเงินไม่ค่อยดีนะครับ ก็บริหารการเงินให้ดีก็แล้วกัน มีโอกาสที่จะแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีความไม่แน่นอนเลยดีกว่า พูดได้แค่นี้นะครับแล้วก็เดือนนี้เรื่องราวมากมายเต็มไปหมดเลยท่านอย่าหนีปัญหานะพยายามค่อยๆแก้ไขปัญหาฝ่าไปนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยกลุ่มสังคมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับยังคงเอาใจช่วยนะไม่ให้เอาช่วยได้ไงมันให้เรามาแก้ไขปัญหาให้นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เดือนนี้เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ มีเกณฑ์อาจจะได้ ไปอยู่ที่อื่นนะชั่วคราวแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะครับหรืออาจจะมีคนมาเยี่ยมเยียนเราก็ได้แบบกระทันหันไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้ก็เอากระเป๋าใส่รถไว้สักหน่อยละกันเผื่อว่าได้เดินทางไปไหนมาไหนแบบฉับพลันฉุกเฉินนะครับแล้วก็โอ้ยโทษทีฮะเดือนนี้การเดินทางเนี่ยผมว่า เดินทางแล้วน่าจะได้โอกาสดีๆนะ มีความเป็นไปได้นะ การเดินทางฉุกเฉินฉับพลันคราวนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปแก้ไขปัญหานะ แต่ว่าเดือนนี้ผมว่า ภาพรวมดีไหมก็ยังจัดว่าไม่ดีเท่าไหร่ปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเรื่องวุ่นวายต่างๆที่เข้ามาเนี่ยทำให้เราแบบ สุขภาพใจสุขภาพกายเนี่ยไม่ค่อยอยู่กับนิ่งอยู่กับที่แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะให้การสนับสนุนเราดีแต่ว่าเราเองก็ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานั่นแหละผู้ใหญ่ต่อให้สนับสนุนเนี่ยก็เหมือนกับมอบหมายมาให้ด้วยเนี่ยก็เอานะผมว่าอยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะทำอะไรถ้าสำเร็จได้ก็มีผลงานนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสำหรับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มาทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกท่านต่อนะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามไว้นะครับจะได้ไม่ผิดไม่พลาดในการรับชมคลิปของผมนะผมยังมีคลิปความรู้อื่นๆนะไม่ใช่แค่คลิปเรื่องการทำนายรายเดือนนะครับแล้วก็ท่านไหนติดตามทาง Facebook เนี่ยกด Follow เอาไว้จะได้ติดตามกันได้ตลอดเวลานะครับสุดท้ายเลยอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะแชร์กันไปให้เยอะนะครับจะได้มีโอกาสให้ผู้อื่นเนี่ยได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปแล้วก็ได้รับทราบดวงชะตาตัวเองกันบ้างสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ